กลับเข้าสู่เกาะกระแสข่าวกันต่อนะคะขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของเราเจ้าใหม่ค่ะ MPK Millennium ภูเก็ตจำกัด ในซอยฟองจันทร์ข้างตลาดสดเทศบาลทำอะไรรู้ไหม MPK
ทำอะไรอ่ะ
เรื่องของบริการเกี่ยวกับรับปรึกษาเรื่องแรงงานต่างด้าวนะคะทุกสัญชาติเลยพม่าลาวกัมพูชาเวียดนามเกาหลีจีนรวมทั้งสัญชาติอื่นๆด้วยทั้งหมดเลยนะคะติด
โอ้นี่ AC เลยนะ
อ๋อ รับ AEC เลยไง
พาหนีเหรอหรืออะไรอ๋อไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ ปรึกษาเรื่องของแรงงานต่างด้าวคือมาทำงานที่นี่แล้วปรึกษาได้ที่
อ๋อ
076-256-778-9 ค่ะ
อือหือ
น่าสนใจไหม
เราไม่มีโลโก้เขาเหรอหรืออะไร
เดี๋ยวสิสัปดาห์หน้าเดี๋ยวเอาโลโก้เข้าขึ้นมาให้ดู
อ๋อ วันนี้เขายังไม่จ่ายเดี๋ยวสัปดาห์เขาจ่ายเขาจะได้
ไม่ใช่เขาจ่ายแล้ว
อ๋อจะจ่ายแล้ว
ไม่ใช่เขาจ่ายแล้วแต่เราปรับไม่ทัน
วันนี้เราเสียหายนะ
เพราะ เราปรับไม่ทัน จอเราแหมจอเราบอกว่ามันต้องมีกระบวนการไม่ใช่
ทีมงานเอาจอไปใช้หมด
งานเรารับงานเยอะเรารับงานเยอะ
ครับเข้าใจพรุ่งนี้ก็มีครับ
อ่ะเรื่องแรกก่อนเรื่องแรกนะคะเรื่องของเอางี้ดีกว่าเรื่องนี้เห็นพี่ก๊อฟบอกว่าไม่มีภาพข่าวแต่ว่าน่าสนใจมากเพราะว่าใครเห็นข่าวนี้ก็สงสัยว่าเอาไปทำอะไรทุบกระจกร้านขายยา
คือจริงท่านผู้ชมครับจริงๆแล้วผมมาไปเองเลยนะ
ค่ะ
ภาพข่าวมี
ค่ะ
แล้วก็คิด <laughs> ว่าอยู่กับทีมอีกทีมหนึ่งของพี่จอร์จบานเย็นเรา
ค่ะ
คิดว่าเขาเอามาให้แล้ว อยู่ด้วยวันนั้นไปกันแค่2คนเองผู้สื่อข่าวซึ่งทุกคนคิดว่ามันเป็นการทุบกระจกร้านเภสัชปกติ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
หรือเป็นการลักทรัพย์ปกติ
ค่ะ
แต่เมื่อเราไปถึงเนี่ยเราเอะใจตั้งแต่แรกแล้วผมว่ามันไม่น่าปกติ
อ่า
เพราะว่าการทุบเข้าไปทุบกระจก เป็นปกติ นะครับ ผมว่าเดี๋ยวค่อยคุยเรื่องนี้ได้ไหม
ทำไมอ่ะ
ผมว่าผมมีคลิปวงจรปิด
อ๋อเดี๋ยว
อยู่ในมือถือผม
รอคลิปก่อน
ไม่มีแต่ผมไม่ได้โหลดเดี๋ยวให้ทีมเดี๋ยวช่วงเบรกแล้วเราค่อยคุยเรื่องนี้
ส่งเลยก็ได้พี่ส่งตรงนี้เลยก็ได้ให้เข้าไปโหลดแล้วเดี๋ยวเราค่อยข้ามไปคุย
ผู้ชมเอาไปดูเลย
ส่งทางนู้นก็ได้ค่ะส่งเลย
โทษครับเดี๋ยวให้ทีมงานก่อน มีฮะมี
เดี๋ยวส่งแล้วเดี๋ยวค่อยคุย
อ๋อเอาไปไม่ได้ครับมีรหัสอีก
อ้าว
<laughs> เยอะเยอะเยอะ
อ่ะอ่ะ
เดี๋ยวเอาคุยเรื่องอื่นก่อนแต่เรื่องนี้ผมบอกอย่างที่คุณนกบอกท่านผู้ชมครับเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากเมื่อประเด็นมันสู่ว่า
อ่ะ
ยาที่ขโมยไปอ่ะ
มันไม่ธรรมดาใช่ไหม
มันไม่ธรรมดา มันไม่ใช่เป็นยาทั่วไป
อ่า อืม
อย่างไปขโมยทิฟฟี่ขโมย
อืม
ยาแก้ปวดหรือแก้ไข้เนี่ยยังเข้าใจได้แต่ยาเนี้ยที่คนร้ายเข้าไปเนี่ย เป็นยาของเด็ก เป็นยาแก้ภูมิแพ้ของเด็ก
อืม
แล้วกวาดเฉพาะยี่ห้อนี้หมดเลย
แล้วทำไมอ่ะ เอาอย่างเดียวเอาแต่อันนี้
ร้อยกว่าขวดใช่แล้วอย่างอื่นไม่แตะเลยคุณนก
เฮ้ย
จริงๆผมถึงบอกว่าเรื่องนี้ ดูมันเหมือนกับ
ไม่มีอะไรอ่า
ง่ายๆธรรมดาแต่เมื่อผมไปยืนดู ผมก็ถามเจ้าของร้าน ว่าเขาเอาไปทำอะไร
อะไร
สุดท้ายเขาให้ตัวอย่างผมมีอยู่ตัวหนึ่ง ยาตัวนี้เป็นยาแก้ภูมิแพ้เด็กแก้คัน แค่นี้ ผมถามขายขวดเท่าไหร่40 บาท ค่าเขาบอกว่าเนี่ยเอาไปหมดเลยค่ากระจกที่ทุบยังไม่คุ้มเลย
ซึ่งจริงๆแล้วขวดละ40 บาทเอง
ใช่แต่กระจกอ่ะบานละ 3,000 เขากวาดไป10
อ๋อ
ขวดกระจกแพงกว่ายา
อ้าว
เพราะทุบกระจกเขาแตกไง จะถามว่าคนร้ายเนี่ยผมยืนดูวงจรปิดเขาติดไว้3 ตัวภายในร้าน
ค่ะ
มีตั้งแต่ตอนทุบเลย
อ่า
คนร้ายเนี่ยใช้ผ้าโพกเป็นเหมือนคนงาน เหลือแต่ตา ใส่กางเกง3 ส่วน ใส่แขนยาวทุบเสร็จลอดเข้ามา
ค่ะ
ปั๊บตรงไปที่ตู้นี้เลย
ค่ะรู้อยู่แล้วว่าอยู่ตรงนี้
เหมือนกับเขาเคยมาซื้ออ่ะ
อืม
แล้วตรงไปแล้วมีถุงมาด้วย
ค่ะ
ดึงออกมา
ค่ะ
กวาดแล้วมุดออกไปเลย ไม่มีคนอย่างอื่นไม่มีคนทรัพย์สินอย่างอื่นเลยคุณนก
แสดงว่าวางแผนไว้
หนึ่งวังคืออาจจะมาดูแล้วเลยมาซื้อแต่สิ่งที่ผมไม่เข้าใจแล้วร้อยเวรก็ไม่เข้าใจเพราะว่าเขาเอาแต่ยาชนิดนี้
ตั้งใจ ค่ะ
ซึ่งยาอยู่ข้างๆมูลค่ามากกว่า อยู่ในตู้อ่ะ
หยิบผิดหรือเปล่า
หยิบยี่ห้อเดียวเลยถูกหมดเลยยี่ห้ออื่นไม่หยิบเลยอ่ะคุณนกแล้วทรัพย์สินโดยเฉพาะเงินในลิ้นชักไม่แตะ
เออแปลก
<laughs> ผมบอกแล้วข่าวนี้ผมพูดตรงๆแล้วไม่มีสื่อมวลชนรู้ไม่มีนักข่าวรู้เพราะมัน
อ๋อเพราะมองว่าเป็นเรื่องธรรมดาไงพี่
ไม่ฮะคือตอนที่เกิดเหตุเนี่ยก็พวกคุณเก็บขยะอยู่ใครจะรู้อ่ะ
ไหม อ๋อ
ผมไม่ได้ไป
<laughs> อ๋อคราวหลังต้องแบ่งกันนะอย่าไปเก็บขยะทั้งหมด <laughs> ไม่ใช่
ใช่ ผมเลยไปกับพี่จอร์จเดนิว2 คน
ค่ะ
ซึ่งพี่จอร์จเนี่ยผมเรียกมาจาก
อ๋อ อ๋อมาจากนั้นมาจากที่เก็บขยะว่าทำไมเขาหาพี่จอร์ดกันให้คว้าง
ใช่ ใช่ นั่นแหละครับผมโทรไปบอกว่าให้พี่จอร์จมา
ค่ะ
เนี่ยฮะมันเป็นประเด็นที่น่าสนใจและน่าวิเคราะห์แล้วติดตามว่าแล้วร้านเภสัชแห่งนี้ติดกับโรงเรียนภูเก็ตเทคโนโลยีถนนเทพกษัตรีบ้านเราอ่ะ
ค่ะค่ะ
โดนทุบกระจกครั้งนี้เป็นครั้งที่2 ครั้งแรกคืออาทิตย์ก่อนเป็นวันอาทิตย์เหมือนกัน
อ้าว ค่ะ
แล้วครั้งนี้ก็คือวันอาทิตย์
ค่ะ
23 กับ 28 สัปดาห์กัน
ต่างกันสัปดาห์เดียว
ใช่แล้ววันอาทิตย์เหมือนกันแต่ครั้งแรกเนี่ยทุบกระจกประตูหน้าได้เงินสดไป 3,000
อ๋อครั้งแรกนี่มาเอาเงิน
ใช่แต่ครั้งนี้ทุบด้านข้างมาเอายา
คนเดียวกันไหมอะตกลง
คนแรกผมดูไม่ใช่
ไม่ใช่ใช่ไหมคะคนละวัตถุประสงค์
ใช่ครั้งแรกเนี่ยดิ่งมาเอาที่ลิ้นชักไม่แตะตู้ยาเลยแต่ครั้งนี้ครั้งที่2เนี่ยดิ่งเข้าไปเอายาไม่แตะเงิน
คนนึงมาเอาเงิน ค่ะ
ก็เลยมานั่งวิเคราะห์กันว่าคุยกับร้อยเวรคุยกับเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานว่าเป็นไปได้ไหมมี2ประเด็นประเด็นแรกคือ พวกพ่อลูกอ่อนไม่มีเงินน่ะ
อืม
ลูกไม่สบาย
ค่ะ
ตัดสินใจฉกยา
แล้วต้องใช้เยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
ตุนไม่เลยไงอาจจะเด็กอาจจะมีอาการภูมิแพ้
ค่ะ
2เป็นแรงงานต่างด้าว ที่เข้าเมืองโดยผิดกฎหมายไม่กล้าพาลูกไปหาหมอ
ค่ะ
ก็เลยต้องมาก่อเหตุ
อืม
วิเคราะห์อยู่แค่2ประเด็นนี้ครับคุณน้อง
คือมันไม่ได้เกี่ยวว่ายานี้จะเอาไปทำอะไรยังไงได้
ไม่ครับไม่ได้เอาไปไม่สามารถเอาไปทำหรือไปคัดกรองหรือเป็นสารตั้งต้นของยาเสพติดได้เลยเพราะมันเป็นยาที่อ่อนสำหรับเด็ก
ค่ะ
ตอนแรกที่เรารับแจ้งอ่ะทางวิทยุเนี่ยเราคิดเป็นยาแก้ไอ
อืม
แต่กลับกลายเมื่อเราถึงที่เหตุมันไม่ใช่ ยาแก้ไอน้ำดำที่เข้าไปใช้เป็น 4x100 อะไรเงี้ยไม่ใช่ตอนแรกเราเข้าใจอย่างนั้นจริงๆเราถึงไปไง
ค่ะ
เพราะหนึ่งมันใกล้โรงเรียนเรากลัวเฮ้ยนักศึกษาก่อเหตุไหมนู่นนี่นะแต่ไปถึงมันกลับกลายว่าเป็นยาชนิดเดียวยี่ห้อเดียว เป็นยาแก้ภูมิแพ้ของเด็ก
เปลี่ยนเลยเนาะพอฟังแล้วมันเปลี่ยนเลยเนาะ
ใช่ซึ่งผมงงมากเฮ้ยผมยังบอกกับดอเลยว่าเรื่องนี้น่าสนใจมากแล้วไทยรัฐเอาไปพาดหน้าหนึ่ง
ค่ะ
ซึ่งดูแล้วมันเป็นเรื่องธรรมดาคนร้ายเข้าไปทุบนู่นทุบนี่เอาเข้าไปเอาแต่ยาที่เอาถ้าเขากวาดไปหมดผมเฉยๆนะ
ค่ะ
ผมก็ไม่ได้นำเสนอเป็นแค่ลักทรัพย์ แต่เนี่ยเขาเอายาเฉพาะนี้อย่างเดียวอะ
ค่ะ
ไป แล้วก็มุดกลับไปมีภาพหมดเลย
แสดงว่าต้องมีคนใกล้ตัวเป็นภูมิแพ้เป็นเด็กที่เป็นภูมิแพ้
ใช่ฮะใช่ใช่ก็เนี่ยเราถึงมองมี2ประเด็นก็คือพ่อลูกอ่อนไม่มีเงินแต่พ่อลูกอ่อนไม่มีเงินก็พาเด็กไปวชิระได้นะ
อืม
ก็เลยไปให้พุ่งเป้าน้ำหนักไปที่เรื่องของแรงงานต่างด้าว ที่เข้าเมืองโดยผิดกฎหมายแล้วมีบุตรมีลูกแล้วก็ก่อเหตุ
ค่ะ ค่ะ
เพราะดูการโพกผ้าแล้วเหมือนแรงงานเลยอ่ะเพราะเขาเหมือนกับโพกเป็นอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
มันโผล่เหมือนกับกันแดดโผล่มาแค่เพราะใบหน้าไง
ปิดหมดเลยเหรอคะ
ช้าโผล่มาแค่ตาเลยอ่ะ เขาใช้ผ้าเนี่ยโพกขึ้นไปหมดเลยแล้วโผล่มาเป็นช่อง
พี่เห็นแค่เนี้ยแล้วพี่รู้เลยว่าเป็นแรงงานต่างด้าว
ไม่ลักษณะการโพกผ้า
<laughs> อ๋อ
แรงงานต่างด้าวเวลาเขาไปอยู่กลางแดดเวลาเขาไปก่อสร้างเขาจะโพกผ้าอย่างนี้
ค่ะ เขาจะมีสไตล์ของเขา
ผม ไม่รู้หรอกว่าจะเป็นแรงงานต่างด้าวอย่างนี้คุณนก
<laughs>
แต่ลักษณะพฤติกรรมในการโพกผ้าเนี่ยมันใกล้เคียงกับแรงงาน
อ๋อไม่แน่แหมนึกว่าดูออกเลยจะชวนไปทำงานที่ MPK Millennium เลย
อ๋อเนี่ยนะ
<laughs> นะคะ
ที่เป็นสปอนเซอร์เราเนี่ยนะ
นะปรึกษาเรื่องของมีเรื่องของบริการ
มีหน้าที่ไปนั่งดูตาคนงานเหรออ๋อไม่เหมือนผมบ้าจะให้ผมไม่ทำงานน่ะ
ไม่ใช่ <laughs> เขามีอย่างนี้ คือ MPK เนี่ยเขามีบริการพิสูจน์สัญชาติพม่าลาวกัมพูชา
ชื่อเหมือนสุกี้นะตอนแรกนึกว่าเอ็ม
ไม่ใช่ MPK แล้วก็ยื่นเอกสารขอทำพาสปอร์ตใหม่ติดต่อได้ที่ MPK
หมายถึงแรงงาน
ค่ะซอยข้างตลาดสดเทศบาลนะคะตรงนั้นเขาเรียกว่าซอยฟองจันทร์ข้างตลาดสดเทศบาลที่เป็นวันเวเข้าไปนะ อ่ะอีกเรื่องหนึ่งเดี๋ยวเรื่องนี้เดี๋ยวสักครู่ช่วงหน้าคงจะได้ชมคลิปที่ว่าเป็นลักษณะไงคะคือคลิป
ใช่ คลิปจากกล้องวงจรปิด
อ๋อ
ตั้งแต่ทุบกระจกแล้วลอดเข้ามาผมถ่ายด้วยโทรศัพท์มือถือจริงๆแล้วผมมีไฟล์ภาพทั้งหมดเลยแล้วก็
ค่ะ
ทีมงานติดภารกิจเยอะ
อืมไม่เป็นไรค่ะ
ใช่
นะคะอ่ะเรื่องที่สองเป็นเรื่องของเนี่ยแหละแก๊งข้ามชาติเกี่ยวกับบัตรอิเล็กทรอนิกส์
อือหือ หมาดๆเลยครับ วันนี้
วันนี้เลย
ใช่ครับจับกุมและแถลงข่าวโดยผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดภูเก็ตนะครับแล้วก็รองผู้การทั้งหมดแถลงข่าวที่ตำรวจภูธรจังหวัดเมื่อประมาณ 10:30 นของวันนี้นะครับคือวันที่
ค่ะ
3 มีนาคมแต่การจับกุมกลุ่มนี้เราจับทางชุดสืบสวนของตำรวจภูธรจังหวัดโดยพันตำรวจโทประวิตรเอ่งชวนนะครับเป็นรองผู้กำกับสืบสวนสอบสวนของ
ค่ะ
กองสืบสวนจับมาตั้งแต่วันที่ 28 กุมภาพันธ์ แล้วก็ขยายผล โดยโชคดีอยู่อย่างหนึ่งว่าทีมเนี้ย ทีมของรองประวิตรเนี่ยได้รับการประสานจาก ฝ่ายปฏิบัติการ การโจรกรรมข้อมูลทางการเงินของธนาคารไทยพาณิชย์
ค่ะ
โดยสำนักงานใหญ่เป็นคนประสานว่า มันมีเหตุผิดปกติ
นี่คือหมายถึงสำนักงานใหญ่จากกรุงเทพ
ใช่ครับประสานมาว่าวันที่ช่วงห้วงเวลาตั้งแต่ 21 กุมภาพันธ์ จนถึง 27 กุมภาพันธ์มันมีการกดเงินผิดปกติ ที่ตู้แห่งหนึ่ง
อืม
ในพื้นที่ของตำบลกำมะลา
ค่ะ
พื้นที่ของฉลอง
ค่ะ
พื้นที่ป่าตองคือกระจายกันกดแต่เป็นบัตรบัตรเดียว
ไม่ได้ภูเก็ต ค่ะ
ซึ่งการกดเงินเนี่ยค่อนข้างผิดปกติ
ค่ะ
ในห้วง บัตรเนี้ยกดในห้วงเวลากลางคืนอย่างเดียว
โอ้
ซึ่งไม่มีการกดกลางวันเลยแล้วกดครั้งหนึ่งอ่ะเป็นเงินประมาณ
ค่ะ
50,000 แล้วเขาก็เลยประสานมาที่ชุดสืบ
บัตรเดียวกด
บัตรเนี้ยไปตะเวนกดนึกออกไหมฮะ
ค่ะ
แล้วก็ใช้บัตรเนี่ยสุดท้ายเนี่ยวันที่เขาจับกุมยึดบัตรอิเล็กทรอนิกส์ ปลอมเขาใช้ก็บัตรอิเล็กทรอนิกส์ปลอมเนี่ยทั้งหมด13ใบ
13ใบนี่ก็มาจาก account เดียวอันเดียวกันหรือว่ายังไงคะ
13ใบ13 account
อ๋อ
ข้อมูลด้านหลังต่างกัน
ค่ะ
ก็คือ แฮ็กข้อมูลมาแล้ว skimmer มาแล้วก็มาบรรจุใส่บัตรเนี่ยเป็นปกติเองเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมดูภาพ
ค่ะ ค่ะ อ่ะไปชมภาพข่าวค่ะ
ทีม ใช่ไหมฮะนี่คือเป็นชาวฝรั่งเศสทั้งหมดเลยนะครับ5คน
อ๋อเป็นแก๊งต่างชาติ ฝรั่งเศส
ใช่ครับฝรั่งเศสครับถือสัญชาติฝรั่งเศสเนี่ยฮะ เป็นทีมงานหนึ่งในนั้นมีหมายจับจากอินเตอร์โปลก็คือตำรวจสากล
ค่ะ
มีหมายจับตำรวจฝรั่งเศสในข้อหา ถ้าเป็นบ้านเราคือ แก๊งอังยี่
อ๋อ
คือหล่อเลี้ยง แล้วมีหัวหน้าแก๊งเนี่ยฮะลักษณะบัตรนี่คือเขาใช้แค่ jump drive อันเดียวเองนะ เขาเอาข้อมูลเนี่ยเขาซื้อ jump drive มาอันเดียวจากฝรั่งเศสซึ่งใน jump drive เดอะ thumb drive อ่ะ
ค่ะ
มีข้อมูลลูกค้า เป็นร้อย
โอ้
แล้วใช้โน้ตบุ๊กเสียบลงไป แล้วก๊อปปี้โดย skimmer บันทึกเทปที่บัตร
พรหรือลุยเป็นชาวพม่าได้ยาเสพติด100 เม็ดก่อน
ข้อมูลนี้น่ากลัวมากแล้วตอนนี้
หลังจากนั้น
สถาบันการเงินต่างๆก็ยังไม่สามารถที่จะมีตัวป้องกัน
สอบสวนขยายผล ระหว่างที่สอบสวนอยู่ก็มีโทรศัพท์เข้ามา
ค่ะ หมายความว่าเจ้าของบัตรไม่ใช่คนในประเทศเราหรือ
ขอคุยด้วย
ไม่ใช่ครับ
เปล่าคือเขาเอามาจากที่อื่น
ใช่ครับมาจากฝรั่งเศสเลย
เครดิตเรื่องฉ้อโกงมีครบเลย
คนเนี้ยฮะ
ส่วนอีก
คนไหนคะ
ท่านผู้ชม จะชี้ว่าดำมันดำหมดเลยแต่เพียงว่าริมเนี้ยริมจอเราใช่ไหม
ริมซ้ายสุด ซ้ายสุดค่ะ
เควินเนี่ยคือหัวหน้าแก๊งมาเฟียใหญ่ในฝรั่งเศส
คนนี้นะ
เนี่ยฮะ
เนี่ยคนแรกเลยเนี่ยค่ะ
เนี่ยแต่คนแรกเนี่ยครับ เป็นหัวหน้าแก๊งเลยนะ ของฝรั่งเศส
โอ้โห
แล้วมีหมายจับของกรุงปารีส แล้วมีหมายจับของตำรวจสากลในข้อหาร่วมลักษณะร่วมกันเป็นขบวนการคือกฎหมายที่นั่นจะไม่ได้เหมือนของเราที่มาเป็นอ้างยี่เป็นอะไรอย่างนั้น
ค่ะ ค่ะ
ของเขาใช้คำว่าร่วมกันเป็นขบวนการ และผู้มีอิทธิพล
ค่ะ
เนี่ยฮะหนีมาอายุเท่าไหร่รู้ไหมครับ26
โอ้โหดูอาวุโสกว่าอายุมาก
หน้าเขาแก่กับพ่อผมอีกอะ
<laughs>
แต่26เป็นมาเฟีย
อืมโอ้โห
แล้วเป็นหัวหน้าแก๊ง
โอ้ใช่ที่น่าตกใจคืออายุยังน้อยอยู่เลยเนาะ
สาเหตุที่ผมพูดประชด
โอ้
ว่าเขาแก่ไม่ใช่จะพูดได้ว่า26เขาเป็นระดับหัวแถวได้อย่างไร เขาเป็นหนึ่งในการ skimmer
นี่แสดงว่าเป็นอาชญากรตั้งแต่
นี่ครับเขาเรียกอาชญากรข้ามชาติ
เล็กๆไหม ตั้งแต่เล็กๆไหมอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
ต้องเป็นมาตั้งแต่เด็กๆแล้วไม่งั้นแบบว่า
ก็ถึงบอกไงถึงอยากให้ท่านผู้ชมทางบ้าน ได้รู้ว่า26ปีของเขาเป็นหัวหน้าแก๊ง
ค่ะ
แล้วสามารถออกมาปฏิบัติการอาชญากรข้ามชาติโดยใช้ skimmer เนี่ยต่างประเทศได้
ค่ะ
ก็ไม่ธรรมดา
แต่นี่ต้องบอกให้ผู้ชมทราบนิดนึงว่านี่ไม่ใช่ตัวอย่างที่ดีนะคะว่าเป็นมาขนาดนี้จนตอนที่อายุยังน้อยนี่คือตัวอย่างที่ไม่ดี
ครับ ใช่ครับ
นะคะ อืม
ได้5คนหนีไป1
อ๋อดีได้ด้วย
ครับหนีไปได้การจับกุมเนี่ยแบ่งกัน
ก็ บอกว่าก็ยืนยันว่าในนี้มีหมายจับแล้วก็เป็นแก๊งอาชญากรรมข้ามชาติของฝรั่งเศสจริง
ชุดสืบสวนเนี่ยผมยอมรับเขามีข้อมูลค่อนข้างชัดเจนแล้วก็วางแผนจับกุมมาพอสมควร
นะครับ ป้องกันความเสียหายของบ้านเขาด้วยแล้วก็ในบ้านเรา
ไปดักตรงตู้ที่ทีมเนี้ยกดบ่อย
คนหนึ่ง
ยังไงคือเดี๋ยวต้องมาอีกแน่
เพราะอะไรสุดท้าย
ในชาติเนี่ยคือ
ชุดสืบสวนสามารถขยายผลได้ว่าบ้านพักของกลุ่มคนนี้
พอดีภาพมันเล็กไปนิด
อยู่ใกล้กับตู้ ATM แห่งนี้
หนีไปได้คนหนึ่ง
อ
เนื่องจากตู้ ATM แห่งนี้อยู่หน้าเฟสมาร์ทเป็นร้านสะดวกซื้ออยู่แถว
ืม ค่ะ
ในพื้นที่ของกำมะลาเขาก็เลยยอมเสียเวลาไปดักเฝ้าแล้วสำเร็จ
อืม
ก็เห็น2คนนี้ หัวหน้าแก๊งก็คือเควินเป็นคนกดแล้วคนที่นั่งต่อไปในภาพเนี่ยเป็นคนยืนคุมเชิง
ค่ะ ค่ะ
ช่วงที่เสียบเข้าบัตรปั๊บชุดที่ล้อมอยู่อ่ะก็บุกเข้าชาร์จเขาวิ่งหนีนะ
ค่ะ
ทิ้งบัตรติดอยู่กับตู้แล้วเขาวิ่งหนีแล้วไปจนตอกที่ท้ายซอย
ค่ะ
ก็นำมาตัวมาขยายผล
ค่ะ
แล้วก็ไปพบบัตรอิเล็กทรอนิกส์เนี่ย13 ใบอยู่ในบ้านพัก
ค่ะ
เขาเช่าบ้านอยู่แล้วก็ขยายผลไปจับที่เหลือ
คือตามไปจับที่บ้าน
ผมได้มีโอกาสคุยกับทีมของธนาคารไทยพาณิชย์ ซึ่งถือว่าเป็นผู้เสียหาย ต้องไปจ่ายเงินให้กับลูกค้านะ
อืม
มูลค่าหลายหลายล้านเลยนะที่โดนกดไปแต่เชื่อไหมคุณนกท่านผู้ชมครับ
แสดงว่าทำมานานแล้วแต่ก่อนจะมาบ้านเรา
ค้นที่บ้าน หรือที่ไหนก็ตามไม่พบของกลางเป็นเงินสด
เอาเราไปไหนอ่ะ
โอนเรียบร้อยหมดแล้วครับ นึกออกไหมโอนกลับประเทศ แล้วก็ทำลายสลิป คือนี่คือทีมงานที่เขามาเอาเงินโดยเฉพาะแล้วสังเกตไหม skimmer ชุดนี้ไม่ได้รูด เพื่อมาซื้อสินค้า
ค่ะ
ต่างกับที่เราเคยเสนอจำได้ไหม
ค่ะค่ะ
อันนั้นไม่ใช่ skimmer อันนั้นคือแฮกเกอร์
ค่ะ
แต่นี่คือ skimmer เนี่ยมันมีรหัส4หลักด้วย
เป็นชาวพม่า
อืม
จำได้ที่เราถ่ายที่ผมถ่ายเมื่อสักครู่เนี่ยน่าจะมีมูลค่ามหาศาลเพราะมันมีข้อมูลของลูกค้าอยู่หลังบัตรหมดเลย
100 เมตรก่อน หลังจากนั้น สอบสวนขยายผล
แล้วมันหลุดออกมาได้ยังไงอ่ะ
ก็กัดมาจากทีมแฮกเกอร์ หรือ skimmer มีอีกแบบหนึ่งคือเอาไปติดที่ตู้ ATM
ค่ะ
แล้วมีกล้องส่องลงมาเหมือนธนาคารกสิกรที่เคยพบที่ป่าตอง ด้านบนใส่กล้อง
ดูรหัส
ดูรหัส skimmer เสียบบล็อกเข้าไปเมื่อลูกค้าคีย์บอร์ดมันเป็นแผ่นบล็อกของแผ่นเพจอีกตัวกดเข้าไปเมื่อกดปุ๊บมันไปโผล่ที่โน้ตบุ๊กเขา
ค่ะ
กล้องดูรหัส4หลัก
ค่ะ
อันนี้คือ skimmer ที่ยังไม่ได้ระดับ บรมอาจารย์ถ้า skimmer เจ๋งๆเขาไม่ได้ใช้วิธีนี้เขาโดยใช้แฮกเกอร์แล้วสแกนหาตัว4หลัก
ค่ะ
นั่นคือระดับที่ฝีมือที่เราบ้านเราก็เคยจับมาแล้ว ก็ยังมีทีมงานพวกนี้ครับ ผมถามว่า ทำไมนะวันนี้มันมีกลุ่มคนต่างชาติที่เราเรียกอาชญากรข้ามชาติเข้ามาในบ้านเรามาก มูลเหตุคือบ้านเรา ต้อนรับนักท่องเที่ยวถูกไหมฮะ
ค่ะ
นักท่องเที่ยวที่เข้ามาไม่รู้หรอกหน้าตานี้ไม่ได้บ่งบอกว่าเป็นอาชญากรถูกไหมครับหน้าเหมือนกันเลยแล้ว5คนเนี้ย ผมบอกคุณนกคุณนกยังตกใจแล้วเชื่อเป็นฝรั่งเศส
ค่ะ
คิดว่าเป็นทาง ตะวันออกหรือเป็นอะไรก็ตามทางประเทศที่อาจจะเป็นประเทศที่3หรือซ้ำไป
ค่ะ ค่ะ
แต่นี่กลับกลายถือสัญชาติฝรั่งเศส ซึ่งเดินทางมาไม่ได้แวะกรุงเทพก็มาเรื่อยๆก็แปลว่าก่อเหตุที่อื่นมาด้วยเหมือนกัน นี่คืออาชีพเขาใช่
ก่อนจะมาบ้านเราเนาะ ทำมาเยอะแล้วที่สำคัญคือ
ก่อนหน้ามีแก๊งรัสเซีย ก็แนวเดียวกันเลยมีการถูกบังคับแต่รัสเซียเนี่ยที่เราผมเคยไปทำข่าวเนี่ยก็คือถูกบังคับ
ค่ะ
ให้มาตะเวน ก่อเหตุเพื่อจะเอาเงินไปแลกกับครอบครัวที่ถูกจับ ของเขามีมาเฟียใหญ่ที่มอสโกแต่อันเนี้ยก็คือเป็น
อืม
อาชญากรโดยที่ทำเพื่อขบวนการของตัวเอง
ค่ะ
ผมบอกบ้านเราเนี่ยวันนี้ผมพาดหัวนะครับคือบ้านเราเนี่ยกลายเป็นพื้นที่ ศูนย์รวมของอาชญากรข้ามชาติซึ่งผู้การก็ยอมรับว่ายังมีอีกแต่อาจจะไม่ใช่แก๊งนี้อาจจะเป็นแก๊งข้ามชาติอื่นซึ่งตอนนี้น่ากลัวคืออะไรไหมฮะบ้านเราเนี่ยเปิดรับหมดเลย
อืม
จีนเกาหลีรัสเซีย เข้ามายิ่งเฉพาะตอนนี้ช่วงจีนเข้ามาเยอะมาก ก็ระแวดระวังกันนิดนึงเรื่องพวกนี้ สังเกตง่ายๆผมได้รับคำแนะนำจากสถาบันการเงิน
อืม
การกดตู้ ATM
ค่ะ
ดูเบื้องต้นเลยครับบัตร ATM หรือบัตรเดบิตที่เราใช้กันอยู่บัตรเครดิตก็ดี ถ้าจะเสียบถ้ามีไฟกระพริบใช้ได้
ค่ะ
แต่ถ้าไม่มีไฟเสร็จเลย
ก่อนกด ATM ให้สังเกตดีๆนะคะให้มีไฟกระพริบ
ใช่ครับ จะมีไฟกระพริบที่ช่องเสียบบัตร
ค่ะ ให้สังเกตตรงนั้นไว้ก่อน
ถ้าไม่มีอย่าใช้ครับตู้นั้นถูกสแกมเมอร์ไปแล้ว
ค่ะ ค่ะนะคะอ่ะ ก่อนที่จะไปเรื่องต่อไปพักก่อนดีกว่า
เมื่อกี้เขาชู10 นาที หมดแล้วเหรอ
<laughs> ไม่เป็นไร เอาอีก5 นาทีอีก5 นาทีข่าวนึงจะพอเหรอ
ก็ยังได้
<laughs> ยังได้เหรอ อ่ะเรื่องของเรื่องร้องเรียนนะคะ ที่มีการร้องเรียนเสียง
เยอะอ่ะ
อ
อ๋ออย่างนี้ผมได้ไปวัดโอ้โหวันนั้นตื่นเต้นยอมรับเป็น
๋ อ
เหตุอีกเหตุที่เราเฝ้ารอวันที่มีการดีเดย์
ค่ะ
คือ26จะมีการคุยระหว่างผู้นำศาสนากับผู้นำชุมชนบ้านอ่าวมะขาม
ค่ะ
กับผู้บริหารของโรงแรมในย่านนั้นที่มีปัญหานะครับ
ค่ะ คือจริงๆเราเคยเกริ่นเรื่องนี้มาบ้างแล้วแต่เราบอกว่าต้องรอดูวันที่ 26ค่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ก็เคยท่านผู้ชมที่ติดตามคงรู้ว่าปัญหาเรื่องนี้มันเป็นเรื่องของความละเอียดอ่อนเกี่ยวกับเรื่องตรงนี้นิดนึง ขออนุญาตมันมีเสียงเข้ามาเขาขายซาลาเปาข้างล่างว่าไม่รู้
<laughs>
ก็พอดีที โอ้ไปไม่ถูกเลยเหมือนกันเนี่ย
อ่ะพอวันที่26เขาบอกว่าจะเป็นวันที่26จะมานั่งคุยกัน
สมาธิขาดเลยผม
<laughs> หิวเปล่าอยากกินซาลาเปา
ไปนึกถึงซาลาบี้อะไรอย่างเงี้ยบ้าง <laughs> ก็เลยวันนั้นเรารอเจ้าที่ตำรวจก็รอ เพราะการหาข้อมูลเนี่ยค่อนข้างเสี่ยงมาก
<laughs> ค่ะ
มันก็มีข้อมูลทางโซเชียลมีเดีย มีการแชร์ภาพพวก ป้าย
ค่ะ
ในการที่ ก่อกับโรงแรมก็ยัง
ค่ะคือป้ายที่เป็นป้ายประท้วงว่างั้นเถอะ
คือเบื้องต้นอย่างเงี้ยท่านผู้ชมเอาง่ายๆดีกว่าป้ายประท้วงเนี้ยเบื้องต้นเนี่ยหนังสือร้องเรียนเดี๋ยวเรียนท่านผู้ชมที่อาจจะไม่ได้ดูเรามาเมื่อสัปดาห์ก่อนๆเรื่องราวของมูลเหตุอันนี้เกิดมาจากมันมีหนังสือร้องเรียนไปถึงสำนักนายกรัฐมนตรี
ค่ะ
โดยในหนังสือมีสาระอ้างอิงถึง การ ส่งเสียง ดังของการประกอบพิธีละหมาดนะครับ
ค่ะ
แล้วในเนื้อหาท่อนหนึ่งระบุว่ามัสยิดดังกล่าวอยู่ใกล้กับโรงแรมชื่อนี้ชื่อนี้
ค่ะ ค่ะ
ก็ทำให้
ชาวบ้านพุ่งไปเลยอืม
ชาวบ้าน ในพื้นที่ดังกล่าวเข้าใจว่า เป็นโรงแรมในการร้องเรียน
ค่ะ
ก็ทำให้ผู้นำศาสนาก็ดีหรือผู้ที่นับถือศาสนาก็ดีเนี่ย เข้าใจกันว่า ทำไมโรงแรมไม่เข้าใจกับ คุณเพิ่งมาอยู่
อืม
แต่ศาสนาอยู่มาตั้งแต่ครั้นบรรพบุรุษ มัสยิดมีมานาน การละหมาดออกเสียงหรือชุมชนทางสายต่างๆเขาทำกันมานานๆแต่ทำไมอยู่ดีโรงแรมมาร้องเรียน
ค่ะที่เขา ค่ะ
ก็เลยเป็นเรื่องเป็นราวกันมาจนวันนั้นก็นัดพูดคุยกันโดยมีผู้ตรวจราชการจากสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับ รองผู้ว่า ตัวแทนของผู้การคือรองผู้บังคับการ ผู้นำศาสนา ผู้นำชุมชนบ้านอ่าวมะขามผมชอบแล้วผมยอมรับแล้วผมน้อมรับแล้วผมดีใจมากที่วันนั้นกลัวมาก กลัวมือที่สามจะเข้ามาสอดแทรก
อ๋อ
เพราะมีการส่งไลน์กันไปกลุ่ม ชวนเชิญ สามจังหวัดชายแดนเข้ามาร่วม
ค่ะ
ผมเลยบอกว่ามันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ
ค่ะ มันจะกลายเป็นเรื่องใหญ่โตเลยนะ
ซึ่งทางชุมชนเขาก็กลัว
ค่ะ
เขาก็กลัวมีมือที่สามเข้ามาสอดแทรกซึ่งทางชุมชนเนี่ยสามารถพูดคุยกันได้อยู่แล้วเรื่องนี้นะครับก็เลย
ค่ะ
มีลักษณะว่า ทางกองกำลังของตำรวจภูธรเนี่ยก็คือกองควบคุมฝูงชนเนี่ยเตรียม1กองร้อย1กองร้อยนี่100 กว่านายก็ค่อนข้างเยอะเตรียมพร้อม ไปในวันนั้นนัดกัน 10 โมงในการพูดคุย 8 โมงอ่ะตำรวจตึงกำลัง แล้วก็ EOD ตรวจเรื่องของวัตถุระเบิดเรียบร้อย จน 10 โมงได้พูดคุย ผู้ตรวจราชการยืนยันว่าจากการตรวจสอบ ไม่พบว่าเสียงดังตามที่ร้อง
ค่ะ ค่ะ
ตกไปแล้วนะครับเรื่องเสียงดังไม่เกี่ยวข้องแล้ว
ค่ะ
ผู้ตรวจระบุว่าการร้องเรียนครั้งนี้ ถือว่าอันเป็นเท็จ
ค่ะ
ก็คือไม่จริงอ่ะเอาง่ายๆดีกว่า
ค่ะ
ทางผู้นำศาสนาเขาก็เข้าใจ และผู้ตรวจก็ยังบอกว่าจากการตรวจสอบ โรงแรมไม่เกี่ยว
ค่ะ
น่าจะมีบุคคลไม่หวังดี นะครับเพราะในหนังสือร้องเรียนก็ไม่ได้ระบุชื่อ
ค่ะ
หรือระบุชื่อทางผู้ตรวจราชการก็บอกไม่สามารถเปิดเผยได้เนื่องจากมันมีพรบข้อมูลข่าวสารอยู่
ค่ะ
ทางผู้นำชุมชนทางผู้นำศาสนาผมยอมรับเลยเขาเก่ง เขาสามารถควบคุม คนของเขาได้แล้วเขาพูดเลยว่าทุกคนฟังแล้วพวกเรานั่งอยู่นอกได้ยินเสียง
คน อืม
ทั้งมีทั้งภาพทั้งเสียงออกมา ทุกคนฟัง คำชี้แจงได้ยินกันทุกคน แล้วเข้าใจกันเป็นในแนวทางเดียวกันคือจบ
ค่ะ
ผมยอมรับเลยผมมีขอบคุณ
ตกลงเรื่องนี้จบ
จบง่ายๆซึ่งผมมีความว่าโอ้โหดีใจมากจบอย่างดีอ่ะจบแล้วเข้าใจกันว่า
อืม
แล้วผมยอมรับว่าชาวบ้านเนี่ยเชื่อผู้นำ
ค่ะ
ก็แปลว่าผู้นำคนนั้นเก่งผู้นำศาสนายิ่งเชื่อเมื่อผู้นำศาสนาโต๊ะอิหม่ามบอกว่าตกลงขอให้จบด้วยดี
ค่ะ
ชาวบ้านไม่มีการลุกฮือเลยคุณไหม
ค่ะ
ผมชอบมากเลยมันผมเคยไปร่วมเหตุการณ์นี้มาเยอะแต่ละพื้นที่ซึ่งมันไม่จบ
อืม
จะมีเสียงเซนแซ่ไม่ยอมนู่นนี่นั่นแต่ที่นี่ไม่มีเลยครับ ทุกคนฟังผู้นำศาสนาทุกคนฟังผู้นำชุมชนยอดเยี่ยม
คือคุยรู้เรื่อง
ยอดเยี่ยมจริงๆซึ่งตอนแรกผมโอ้โหงานนี้ยาวแน่คิดในใจนะครับ
ฟังกัน ค่ะ ตอนแรกที่เราคุยกันสัปดาห์ที่แล้วเรายังนึกว่าเรื่องนี้จะเป็นน้ำผึ้งหยดเดียวที่จะขยายใหญ่โตหรือเปล่า
ใช่ กลัวมากเลยผมภาวนาเลยผมยังคุยกับทางตำรวจชุดควบกองควบคุมฝูงชนนะครับว่า ขอนะพี่อย่ามีอะไรรุนแรงเลยเขาไม่พกอาวุธเลยนะครับทางชุดปราบปรามก็ไม่ได้พกอะไร
อืม
มีวิทยุบอกเลยห้ามพกอาวุธปืนนู่นนี่นะ ดีครับจบอย่างนี้ผมค่อนข้างว่าจบอย่างชื่นมื่นเนาะก็คือพูดคุยกันด้วยวาจาแล้วเข้าใจ
ค่ะ
เรื่องนี้ ผู้นำชุมชนบอกว่าเสมือนไม่เคยเกิดขึ้นโอ้โหผมได้ยินคำนี้
ค่ะ ก็จะได้อยู่กันอย่างสบายอกสบายใจเนาะ
ดีใจเลยแล้วก็ <coughs> ไปเล่นเรื่องอื่นเรื่องโรงแรมทำนู่นทำนี่ก็เป็นเรื่องกันไป
ค่ะ
ป้ายเป้ยล้ำถนนก็ไปว่ากันไป
ค่ะ
ขอเถอะครับเรื่องศาสนาอย่า
อย่าให้กระทบกันเรื่องนี้นะคะว่า
นำออกมาเป็นน้ำผึ้งหยดเดียวที่คุณนกพูดความเชื่อถือความศรัทธาของศาสนาเนี่ยไม่เข้าใครออกใครนะครับทุกคนมีศาสนาที่ตัวเองยึดเหนี่ยวเราก็เคารพทุกศาสนานะครับ
ค่ะก็เป็นอันว่าเรื่องนี้จบ
จบครับ
อย่างที่เรากังวลกันมาตั้งแต่สัปดาห์ก่อนนะคะแต่รายการของเรายังไม่จบค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ใช่ ยังครับ
<laughs> เดี๋ยวเราชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่เดียวแล้วกลับมาติดตามกันต่อค่ะ
สนับสนุนโดย
Yesterday 106.5 106.5 เพลงดีๆ ความทรงจำดีๆ ตลอด 24 ชั่วโมง